มันมีโปรเจกต์หนึ่งครับที่ผมอยากทำมากๆก็คือจัดทีมตาม อี พี นั่นเอง และใช่ฮะ ผมจะมาลองทำดู โดยในโปรเจกต์นี้จะเป็นการจัดทีมตามตัวละครในตอนที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง และถ้ามันวิวเกิน หนึ่งแสน ผมอาจจะมาทำตาม อี พี อื่นด้วยครับ และวันนี้เราอยู่กับจัดทีมตอนที่ เจ็ดสิบห้า โดยในตอนที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวละครที่ออกมาใน Toilet Tower Defense จะมีพี่บาเลตคาเมล่าแมนผู้เกรียงไกร คู่หูของบาเลตคาเมล่าแมนก็คือเจ้าบัสซอแกรเนตโซเยอร์ Skibidi Toilet แต่ในเกมจะเป็นอีกชื่อ โดยพี่แกจะชื่อว่า Arachnid Militant Skibidi Toilet ครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านโคตรยาก และตัวสุดท้ายก็คือ Mutant หญิงสาวสุดสวยของเรานั่นเอง โดยเกมจะตั้งชื่อว่า Military Mutant Toilet Girl ครับ โดยที่ผมจะเอา Santa TV Man ไปด้วยหนึ่งตัวนะครับ จะได้ปั๊มตังค์ง่ายๆหน่อย และใช่ฮะ เราจะเอาไปลง Endless กันครับ เปิดมาผมก็จะวางพี่ Santa TV Man ก่อนตาม step แล้วก็วางบาเลตคาเมล่าแมนลงไปฮะ ผมขอบอกเลยว่าพี่แกค่าวางโคตรถูก เริ่มต้นแค่ สี่ร้อย แต่ damage แรงมาก แล้วมาถึงร่างแรกพี่แกก็จะขว้างระเบิดทิชชู่ครับ ผมเลยอย่างชอบ โคตรหายบ้าเอ้ย และที่พีคก็คือพี่แกตีหมู่ด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องวางคู่หูของพี่แกสิครับรออะไร ผมวางเอาไว้ข้างหน้าละกัน พี่แกจะได้ขี่ได้ ถัดมาจะวางเจ๊ mutant สุดสวยของเราครับ เฮ้ย เลเซอร์เจ๊ mutant โคตรเท่ แถมยิ่งไกลด้วยนะ พอเสร็จแล้วผมก็จะไปอัพบาเลตคาเมล่าแมนครับ แต่เดี๋ยวนะ เวลสามคือมีปืนให้ยิงซะด้วยครับ ส่วนคู่หูของพี่แกก็เท่ใช่เล่นนะครับ ยิงเลเซอร์ใช้ได้เลย แล้วคือพี่แบเรตคาเมล่าแมน damage ดี พี เอส เจ็ดหมื่น เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ damage มันมากกว่าตัว godly อีกนะ แบบนี้ก็ไปถึง wave หนึ่งร้อยสบายแน่ละฮะ โหตี้นี้โหดเอาเรื่องครับ สบายมาก มาถึง wave ที่ ยี่สิบสอง เลยครับ และผมก็ได้อัพเบเรตคาเมล่าแมนตันเลยครับที่ wave ยี่สิบเก้า โห damage แรงจริงๆครับเพื่อนๆ damage หนึ่งหมื่นสี่พัน แถม cooldown แค่ ศูนย์จุดสอง วิเอง แสดงว่า damage เจ็ดหมื่น ต่อวิจริงๆครับ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันแปลกๆละ อันนี้บอกว่าตี ศูนย์จุดสอง วิ ก็เท่ากับว่าตี ห้า ครั้งต่อวิถูกไหมครับ เพราะว่า หนึ่ง หาร ศูนย์จุดสอง จะได้ ห้า ครั้ง แต่เบเลตคาเมล่าแมนผมยิงจรวดไม่น่าใช่ ห้า ครั้งต่อวินะครับ ดูยังไงก็ยิง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง วิชัดๆ คุณหลอกดาว ผมว่าน่าจะ bug หรือเปล่าครับ ผมว่าไม่ใช่แล้ว แล้วเพื่อนๆดูเจ๊ mutant หญิงสิครับ ยิงอย่างเร็ว แบบนี้ ตอนนี้เจ๊ mutant หญิงผมเก่งกว่าเบเลตคาเมล่าแมนนะดี เอ้า เผลอๆคู่หูพี่เบเลตคาเมล่าแมนยังโหดกว่าเลย สรุปผมโดนต้มสินะเนี่ย แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ ผมก็เลยลองวางพี่เบเลตคาเมล่าแมนรัวๆ เพื่อทดสอบว่าสรุปพี่แกกากจริงหรือเปล่า สรุปก็คือไม่ตรงปกครับ พี่แกยิงช้ามาก แถมยังวางได้แค่สี่ตัวอีก โอ้ย แต่สุดท้ายใช่ฮะ ตูม wave สี่สิบห้า ก็ตุยแล้ว ไม่ คราวนี้ผมก็เลยลองทดสอบด้วยการวาง Barrett Cameraman อีกรอบ เพราะผมว่าไม่ใช่ละ ผมลองวางพี่ Barrett Cameraman ไว้ตรงกลางเพื่อ test ครับ แล้วก็ได้พบว่ากากจริงๆฮะ damage คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก คือมันไม่ตรงปกจริงๆ แต่เมื่อผมสังเกตดีๆแล้วก็คือ ไอ้ที่มันตรงปกอะครับ คือตอนที่มันเป็นร่างเน้นใช้ปืน ยิงเร็วจริงๆครับ แต่พอเป็นร่างสุดท้ายที่ควรจะแรงที่สุด และยิงจรวดจากข้างหลังอย่างแรงเก็บ monster หมู่ได้ คือยิงช้ามาก ปกติแค่บอส wave สามสิบ ตัว damage ขนาดนี้ควรจะชนะใช่ไหมครับ แถมมี Barrett Cameraman สี่ตัวเลยนะ ช่วยกันลุมยิง แต่ทำ damage ไปได้แค่ครึ่งหลอด แต่ในขณะเดียวกัน ผมอัพเจ Mutant หญิงให้เวลตันเหมือนกัน เพื่อ test ดู และใช่ฮะ เจ Mutant หญิงคนเดียว สามารถฆ่าบอส wave สามสิบ ได้ด้วยตัวคนเดียวครับ เจแกสามารถยิงบอส wave สามสิบ ได้ครึ่งหลอด ในขณะที่ Barrett Cameraman สี่ตัวทำไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย หรือว่าผมเล่นอะไรผิดหรอ ผมก็เลยลองไป test อีกทีครับ เอาจริงๆผมอาจจะเล่นอะไรผิดก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอลองอีกทีฮะ เป็นรอบที่สาม ตอนนี้ผมวางพี่ Barrett Cameraman ไว้แล้วครับอ้อผมเข้าใจแล้วฮะ คือมันอาจจะไม่ได้ bug แต่เขาเขียนคำอธิบายไม่ชัดเจนครับ damage ที่ปาไปคือ เจ็ดหมื่น จริงๆ แต่ damage คือนับทุกวิครับ ก็คือโยนไปทุกๆหนึ่งวิได้ เจ็ดหมื่น damage จริงๆครับ ถึงแม้ว่า cooldown จะเขียนว่า ศูนย์จุดสอง ก็เถอะ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นผมได้ไอเดียเลยครับ แสดงว่า Barrett Cameraman อาจจะต้อง combo กับพวกตัว slow หนักๆครับ เพราะเนื่องจากพี่แกยิงช้ามาก อาจจะต้องหาตัวมา slow เพื่อให้พวกส้วมยืนติดกันเป็นกลุ่มให้ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่าง Guardian Clockman มาช่วย slow นะครับ คิดซะว่าเอามา test นะ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ารอบที่สามของผม ว่าเอาตัว slow มาแล้วโหดไหม ผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่าง ronb ยูทูบเบอร์ผู้ติดตาม หกแสนสองหมื่น คน ได้เปิดขายรหัส Roblox ภายในชื่อ ronbux dot com โดยทางร้านมีขายรหัส Blox Fruits ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงรหัสเทพเผ่า tier สิบพร้อมลุย แถมยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วย และในตอนนี้ ronb ก็ได้ขายของเกี่ยวกับ Toilet Tower Defense อีกด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนสองพ่อลูกสุดน่ารักกันได้ที่ ronbux dot com โอเคครับ กลับมาเข้าเนื้อหาหลักของเรา ผมได้มาลองวางตามที่ตัวผมคิดเอาไว้แล้วฮะ สรุปคือดีขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้คือ wave สามสิบ คือเห็นภาพเลยครับว่าเก่งมาก คือเงื่อนไขที่พี่ Barrett Cameraman จะเก่งได้ ต้องมี slow จริงๆ เป็นอย่างที่ผมคิดเลย เพราะตอนแรกผมจัด concept จัดตี้ตามตอนไง ก็เลยไม่มีตัว slow ครับ แต่พอเอาตัว slow มาเท่านั้นแหละ ชนะบอส wave สี่สิบ ได้ชิวๆเลย แล้วคือมาถึง wave ที่ สี่สิบเจ็ด ได้แบบสบายๆเลยฮะ เพราะพวก monster มันกระจุกทำให้พี่ Barrett Cameraman ทำ damage ได้สูงสุดแล้วก็แรงมากๆฮะ และตอนนี้มาถึง wave ห้าสิบเอ็ดเลยครับ แต่น่าเสียดายที่ Barrett Cameraman วางได้แค่ สี่ ตัวครับ ผมก็เลยต้องวาง Guardian Clockman เพิ่มเข้าไปแทน แล้วก็มาถึง wave ที่ หกสิบ ก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับ และใช่ฮะ แต่เป็นในที่ wave ที่ หกสิบเอ็ด ถ้างั้นในรอบสุดท้าย เดี๋ยวผมจะเอา slow พ่วงไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อาเจ Mutant แบกเป็นตัวหลัก ส่วน Barrett Cameraman ผมจะเอามาเคลียร์พวกลูกกระจอกละกัน มาดูกันครับว่าจะไปได้กี่ wave มาถึงผมก็จะวาง Barrett Cameraman ลงไปก่อนครับ เพื่อเคลียร์ wave แรกๆ แล้วก็จะไปวาง Santa TV Man ต่อ พอวางซานต้า tvman ครบ สาม ตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปวางคู่หูพี่ Barrett Cameraman มาช่วยแบกต้นเกมก่อนครับ เพราะว่าราคาถูกมาก และคราวนี้ถึงคิวเจ Mutant ครับ โอเค ตอนนี้ครบ สาม ตัวแล้วครับ ทีนี้ผมจะไปไล่อัพซานต้ากันต่อ ทีนี้ผมก็จะไปวาง Guardian Clockman ครับ ผมจะวางแค่ตัวเดียวนะ เพราะเราจะเอามา slow เฉยๆ ไม่ใช่ตัวละครหลักของรอบนี้ครับ โดยที่แผนของเราในรอบนี้ก็คือ วาง Barrett Cameraman ครบ สี่ ตัว และตัวแบกหลังจะเป็นเจ Mutant หญิงครับ ส่วนคู่หูดูดซิกา จะมีหน้าที่เป็นตัวประดับฉากครับ เอาบูลลี่ตูเฉย แต่ตอนนี้เรามาถึง wave ยี่สิบเก้า ได้แบบชิวๆเลยครับ ตอนนี้ซานต้าผมก็ตันหมดเรียบร้อย บอส wave สามสิบ ก็คือง่ายเลยครับ แล้วผมก็วาง Barrett Cameraman ตัวที่ สอง ทิ้งไว้ แล้วก็พอก่อนฮะ เดี๋ยวผมจะกลับไปไล่วางเจ Mutant หญิงต่อให้ครบ สัก ห้า ตัว เพื่อมาแบก damage ฆ่าพวกบอสครับ แล้วค่อยกลับมาวาง Barrett Cameraman ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวเฮ้ย บ้านแตก อะไรกันครับเนี่ย สรุปเราจะมากันได้แค่นี้จริงใช่ไหมครับเนี่ย ขออีกทีฮะ เอาใหม่ รอบนี้จริงเลยครับ คราวนี้ผมคิดแผนมาอย่างดี ไปได้ไกลแน่ๆ ตูม สรุปตัวเย่ wave ห้าสิบ พอแล้วฮะ ยอมแพ้ครับกับตี้นี้ หัวร้อนเลยฮะ สรุปคือ Barrett Cameraman ใช้ได้นะครับ แต่อย่าหาทำดีกว่า แถมต้องหาตัวมา slow ด้วย ไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอาไว้ ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า ถึงแม้ผมจะสงสารพี่ Barrett Cameraman แต่พี่แกเล่นไม่ไหวจริงๆครับ ผมเล่นไปเล่นมาผมท้อเลยเนี่ย แถมยังวางได้แค่ สี่ ตัวอีก เอาจริงๆ ผมว่ามันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะตัวละครทำไมถึงวางได้แค่ สี่ ตัวก็ไม่รู้ พูดแล้วเสียดาย สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ของผมนี่แหละ ส่วนเจ Mutant หญิงผมว่าโอเคเลยครับ damage แรง ถือว่าเอาไปใช้ได้ และราคาในตลาดก็คือแค่ไม่กี่ gem เอง ส่วนคู่หูพี่ Barrett Cameraman ก็ใช้งานได้ดีครับ แต่เจ Mutant หญิงเหมือนจะโหดกว่า เพราะงั้นเจ Mutant หญิงดีกว่าเยอะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ตัวละครใน อี พี เจ็ดสิบห้า ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แค่เอามาใช้แก้ขัด ใช้เล่นไปขำๆก็ได้ ผมมองว่ายังมีตัวที่เก่งกว่านี้อีกเยอะเลยครับ ข้อดีของตี้ อี พี เจ็ดสิบห้า ที่ผมเห็นก็คือ แต่ละตัวคือค่าวางถูกมากๆครับ โดยเฉพาะ Barrett Cameraman ผมถือว่าค่าวางถูกมาก แต่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ซื้อพี่แกมาใช้เด็ดขาด แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปจัด tier ตาม อี พี เจ็ดสิบห้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ